สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มากับน้องชิฟฟ่อนค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
วันหนูได้
หนูได้อะไรคะ
ตำมะม่วงอีกแล้วค่ะ
ค่ะ อันนี้ตำหมกม่วงของเพิ่นค่ะตำหมกม่วงกับกุ้งลวก
แม่อยากลองชิมกุ้งของแม่
นี่ไงกินกุ้งของหนู ของสมได้ ตำเห็ดเข็มทองค่ะ กุ้งสุกค่ะพี่น้อง กุ้งสุกกุ้งลวก มาผัก
มา
กวางตุ้งออกจากน้องชิฟฟ่อนค่ะ บางหนาเพิ่น มีสลัดแกนกินโบค่ะ แล้วก็ ผักกันจอง มะเขือเทศค่ะ
อร่อย
อร่อยเหรอคะ
ค่ะ
มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆผสม
นี่ค่ะกุ้งตัวใหญ่มาก
เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะ วันวิสาขบูชาเนาะค่ะ
คุณป้าคุณ ป้าอย่า หนูขอโทษนะคะมันมีเสียงระเบิดค่ะ
มีเสียงมันจุดผุค่ะพี่น้อง จุดบั้งไฟ ทางนี้เพิ่นเอิ้นแปดเปงอะค่ะ ทางจังหวัดน่าน ก็สิมีบั้งไฟจุดค่ะ ไม่เผ็ดเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
กินเลยค่ะลูก ไปคลินิกไปหาหมอมาเลยฉีดวัคซีน ไข้หวัดใหญ่นะคะพี่น้อง 4 สายพันธุ์ ก็เลยเป็นบ่สบายค่ะเมื่อวานนี้เป็นคือไข้อ่อนๆนะคะ ค่ะวางเลยค่ะลูก เห็ดเข็มทองเป็นกรุบๆดีค่ะ สงสัยแสบค่ะบ่ปากบ่เว้า
แม่ทำไมคายเห็ดน่ะ
มันหล่นค่ะลูก
ย่าน่าจะอยู่ในนี้ด้วยย่าหลามอ่ะ
ใช้มือถนัดกว่าแล้วลูก
ค่ะ
มะเขือเทศหลากสีค่ะ ใส่พริกให้เม็ดนึงค่ะ ชิ้นใหญ่ๆก็กินได้ค่ะลูก เผ็ดเหรอคะ
พักก่อนนะคะ
ค่ะ
น้ำก็เป็นแปลกๆเพราะว่า
ไม่บีบอย่างนั้นสิคะลูก เปลือกมังกรครับ
แม่ขอชิมกุ้งแม่ได้ไหม
กุ้งแม่มันก็เผ็ดสิคะลูก กุ้งของหนูไงก็เอาจิ้มน้ำส้มตำหนูไงคะ
ค่ะ ตำมะม่วง
ตำมะม่วง คันสิตอบแม่ว่าเผ็ดกะย่านแม่บ่ให้กินนะคะพี่น้องย่านสมบ่ให้กิน ใช่ไหมชิฟฟ่อน นั่งพักก่อนก็ได้ลูก ถ้าหนูเผ็ดอ่ะถ้าหนูอยากกินต่อหนูก็กินเลยค่ะ
นี่หนูกินอันนี้1 ล้านปีหนูน่าจะตายไปก่อนแล้วแหละ อ๋อตรงยาวๆนี่เขาเรียกว่าหนวดเหรอคะ จะชิมรสชาติหนวดมัน
ไม่ใช่หนวดเราลูก
คืออะไรอ่ะ
เป็นเนื้อกุ้งทั้งหมดเลยค่ะ
แม่ตอนแม่ผ่ากุ้งอะกุ้งมันจะไส้ทะลักไหม เผ็ดใช่ไหมล่ะเผ็ดใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ไม่เผ็ดค่ะ
กินน้ำมาแต่
เผ็ดนิดหน่อยแม่ของแม่ตำ
ของแม่เป็นตำเห็ดค่ะ
ตำเห็ดใส่กุ้งลวกค่ะ
แม่ผีแม่รู้ไหมว่าผีปอบเขาชอบกินอะไรชอบกินลาบ
มีให้ผีปอบกินด้วยเหรอ ลาบอ่ะ
หมดแล้วก็ไม่บอก มันหล่นหลายชิ้นแล้วนะแม่
ว่ะ
นี่1 ล้านชิ้นแล้วเนี่ย แม่รู้ไหมตั้งแต่เห็ดมันจะเกิดมามันไม่มีชีวิตเลย
เหรอคะ
ค่ะ
ไม่มีชีวิตเหรอคะลูก
มันไม่มีค่ะลูกเห็ดมันก็จะจิ้วเดียวเท่านี้ มือหนูเริ่มเหี่ยวเพราะว่ามันโดนน้ำปลา
แซ่บค่ะ
แซ่บอีหลี หนูเห็นในคลิป
แซ่บอีหลี ภาษาอีสาน ภาษาเหนือดิ ภาษาเหนือว่าไงลูก
ใจหนู
อร่อยอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ ล้ำก่อ
แล้วไหนตามอย่างนั้นแหละ
ล้ำอย่างนั้นแหละ ไปแล้วนะแม่จะลาคุณลุงคุณป้าแล้วนะ
ค่ะ ก็กินต่อได้ไหม
ได้ค่ะ
นางฟ้าบินมาอยู่ในสมองหนู เย็นสุดๆค่ะเย็นมาก
อร่อยเหรอคะ <laughs>
เพราะว่านางฟ้าเข้าไปอยู่ในสมองหนู
โอ้โห ไปเรื่อยเลย <laughs> โอ้โหอร่อยแล้วลูก เดี๋ยวค่อยกินต่อเนาะเดี๋ยวแม่ลาคุณลุงคุณป้าก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่นะคะ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่นะคะ
ค่ะ เช็ดมือก่อนลูก เคี้ยวให้หมดก่อนแล้วค่อยพูดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หมดแล้ว
อ๋อ
เร็วมาก
ค่ะเดี๋ยวค่อยกินต่อนะคะ
นางฟ้าแอบเอาไปกินบนสมองหนู
ค่ะ ไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้สมเม็ดคลิปต่อๆไปค่ะ สมซากับน้องชิฟฟ่อนค่ะ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ